เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของผมเอง เมื่อสมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่น และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อกับแม่ให้ผมไปบวชเณร ซึ่งมันก็ผ่านมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ ปัจจุบันผมอายุห้าสิบ แต่เรื่องราวในตอนนั้น ผมยังจำได้ทุกรายละเอียด และมักนำมาเล่าให้ลูกๆหลานๆ คนรุ่นหลังได้ฟังเป็นประจำ เพื่อให้พวกเขาระลึกได้ว่า การทำชั่วนั้นแม้จะทำง่ายกว่าทำดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีผลตอบแทนเสมอ คนที่ทำดีก็ได้ผลดีตอบแทน ส่วนคนที่ทำชั่วก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นไปครับ สมัยรุ่นผมนั้น การบวชเรียนถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ลูกผู้ชายทุกคนต้องบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ตามความเชื่อทางศาสนา บุญกุศลของการบวชพระหรือเณรนั้นแผ่ไพศาล แต่ก็ต้องประพฤติดีด้วยนะครับ ตอนผมอายุได้สิบห้า ช่วงปิดเทอมใหญ่ พ่อแม่อยากเห็นผมบวชเณรไปอยู่กับหลวงตา ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของแม่ผมเองครับ ท่านบวชตั้งแต่ยายผมเสียชีวิต และไม่คิดจะสึกอีกเลย แต่วัดที่ท่านบวชอยู่นั้นเป็นวัดป่า อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ท่านเป็นพระสายปฏิบัติ เคร่งในวินัยมากๆ ช่วงนั้นผมกำลังเป็นวัยรุ่น ไปโรงเรียนก็มีเพื่อนฝูง จึงค่อนข้างเกเร พ่อกับแม่ก็อยากให้หลวงตาช่วยขัดเกลานิสัย ช่วงปิดเทอมจะได้ไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับเพื่อน แล้วก็พากันไปมั่วสุม อาจจะนำมาซึ่งปัญหาให้ตัวผมเองและครอบครัว แม้ผมจะไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องไปตามคำสั่ง ที่วัดมีกุฏิอยู่เกือบสิบหลัง เพราะแม้พระและเณรที่บวชนานๆจะมีน้อย แต่ก็มีคนนำลูกหลานมาบวชเรียนที่นี่ระยะสั้นๆเยอะนะครับ แรกๆผมอึดอัดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากกลับบ้าน อยากกลับไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิม แรกๆผมก็โดนหลวงตาดุบ่อย เรื่องความไม่สำรวม ทำกิจวัตรไม่ถูกใจแกนะครับ ผมนอนไม่ค่อยหลับด้วย ก็ได้หลวงพี่ต้อม ซึ่งเป็นพระที่บวชก่อนผม มาคอยนั่งคุยเป็นเพื่อน จนง่วงนู่นแหละครับ ถึงได้แยกย้ายกันเข้านอน หลวงพี่ต้อมท่านบวชมาหลายพรรษาแล้วครับ แต่สุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาทำกิจของสงฆ์เหมือนรูปอื่นๆ ผมซึ่งเป็นน้องใหม่ในตอนนั้น ก็จะเป็นคนนำข้าวปลาอาหารไปให้ท่าน ค่ำๆหน่อยหลังเสร็จภารกิจทุกอย่าง ท่านก็มักจะแวะมาคุยเป็นเพื่อนแก้เหงาก่อนนอน อยู่วัดมันอึดอัดนะครับ เงียบเหงาวังเวง สมัยนั้นโทรศัพท์ก็ยังไม่มี ไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึง พอตกเย็นหน่อย บรรยากาศก็มืดครึ้มไปหมดแล้ว ทำวัดเสร็จ ต่างคนต่างก็เข้ากุฏิของตัวเอง ไม่ค่อยมีใครสนใจใคร มีแต่หลวงตากับหลวงพี่ต้อมนี่แหละ ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนผมบ้าง แต่หลวงตาแกเป็นคนที่ดุและเข้มงวดมากๆ พอๆกับหลวงตาแพ้ว ถึงแม้เราจะมีสายเลือดเดียวกัน แต่ผมก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับท่านสักเท่าไหร่หรอกครับ วันนั้นหลวงตาให้ผมตักน้ำจากลำธารมาใส่ตุ่ม แต่ผมดันหกล้ม ทำถังน้ำใบเดียวที่มีในวัดแตก หลวงตาก็บ่นผม เหมือนผมทำเรื่องใหญ่โต บอกผมว่าเป็นคนไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ ผ่านไปถึงว่า กลางค่ำกลางคืน อย่าเที่ยวออกมานั่งนอกกุฏินัก ที่นี่วัดไม่ใช่บ้าน ต่างๆนานา ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยล่ะครับ มันทำให้ผมเดิมทีที่ไม่อยากบวชอยู่แล้ว และอยู่วัดก็มีแต่ความเหงา ความคิดถึงบ้าน คืนนั้น ผมเลยตั้งใจจะหนีกลับบ้าน ตกดึกคิดว่าหลวงตากับทุกคนคงหลับไปแล้ว ผมก็เตรียมตัวหนีเลยครับ แม้ทางลงเขาจะทุรกันดาร แต่ผมก็ไม่หวั่น เพราะถ้าผมออกไปได้ ผมก็จะได้หลุดพ้นจากนรกนี้เสียที ใช่ครับ สำหรับคนอื่นคือวัด คือสถานที่อันสงบสุข แต่สำหรับผมแล้ว มันคือนรกดีๆนี่เอง เมื่อออกจากกุฏิ ผมก็เดินไปตามทางเดิน ซึ่งบนเขานี้รถทุกชนิดขึ้นมาไม่ได้นะครับ เดินอยู่นานก็ยังไม่เจอทางออก แต่ก็พอจะจำได้แล้วๆว่า ตอนขามา มันก็ไกลอยู่ครับ จึงไม่ได้คิดอะไรมาก ขณะเดียวกัน ผมไม่รู้ว่าตัวเองคิดผิดหรือคิดถูก เพราะตอนกลางคืนในป่าบนเขาแบบนี้ มันน่ากลัวกว่าตอนผมอยู่ในกุฏิซะอีก มันวิเวกวังเวง เสียงสัตว์กลางคืนร่ำร้องโหยหวน รีดริงเรไรกรีดเสียงกันระงม มองไปรอบๆ ก็เจอแต่ความมืด รู้สึกได้ว่า บางสิ่งบางอย่างวูบไหว พลุบพลุบโผล่โผล่อยู่รอบๆตัว ผมได้แต่มองไปรอบๆ ใจเต้นระทึก แม้อากาศจะเย็นขนาดไหน แต่เหงื่อนี่ชุ่มไปทั้งตัว แล้วอยู่ๆผมก็เห็นเณรจิน เณรที่อยู่วัดเดียวกับผมยืนอยู่ข้างหน้า ผมคิดว่าเณรจินคงหนีออกจากวัดเหมือนผมด้วยแน่ๆ ก็เลยรีบเรียกแล้วก็วิ่งเข้าไปหา อย่างน้อยๆถึงไม่สนิทกันแต่ก็พอจะได้มีเพื่อน เณรจินหันมามองตามเสียงเรียก แล้วก็ยิ้มให้ผม แทนที่จะดีใจ ผมกลับต้องชะงักกึก เพราะรอยยิ้มของเณรจิน ดูเยือกเย็น ดวงตาจ้องผมนิ่ง แล้วผมก็เห็นใครอีกคน นั่งอยู่ใกล้ๆเณรจิน เหมือนเขาจะรับรู้ถึงการมาของผม เขาค่อยๆหันมา ทำให้ผมช็อกแทบหมดสติ เนื้อตัวสั่นชาวาบไปหมด เพราะนั่นคือเณรทอง เณรอีกรูปที่อยู่ในวัด และตอนนี้ ในปากของเณรทองเต็มไปด้วยเลือด แม้ผมจะมองเห็นไม่ชัด แต่ก็มั่นใจว่า ทั้งคู่ไม่ใช่คนแล้วแน่ๆผมรวบรวมสติ หันหลังวิ่งสเปะสปะแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง แล้วก็บังเอิญเห็นพระรูปหนึ่ง กำลังเดินอยู่ข้างหน้า คิดว่าคงจะเป็นหลวงพี่ทาม พระลูกวัดอีกรูป เพราะผมจำลักษณะท่าทางของท่านได้ ผมทั้งเรียกทั้งวิ่งตาม แต่เหมือนหลวงพี่จะไม่ได้สนใจผมเลย แกเดินเฉยๆนะครับ แต่แกไปเร็วมาก จนผมที่วิ่งจนสุดแรงก็ตามไม่ทัน พอผมเพ่งมองดูดีๆ หลวงพี่แกไม่ได้เดินครับ แต่แกลอย ผมก็ร้องเฮ้ย แล้วก็ล้มหงายหลังทันที ร่างของหลวงพี่ที่มีท่อนบนสวมจีวรปกติ แต่ไม่มีเท้านะครับ จีวรลอยอยู่เหนือพื้น ท่านหยุด แล้วหันมามองผม สภาพหน้าของหลวงพี่ขาวซีดมากๆ ดวงตาดำสนิท ไม่มีตาขาว เหมือนกับเณรทองเลย แล้วแกก็ตะโกนบอกผมว่า มึงกลับไป ก่อนจะหันหลังกลับ ลอยหายไปกับความมืด ตอนนั้นผมสติแตกมากๆ เหงื่อการผุดไหลชื้นไปทั้งตัว แต่ความรู้สึกมันเย็นเยือก แล้วเสียงหัวเราะคิกคักของเณรทองกับเณรจิน ก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมหันซ้ายหันขวา ได้ยินเสียงเรียกของหลวงพี่ต้อม เน้นเน้นมาทางนี้ พอได้เห็นหลวงพี่ต้อม ผมก็ดีใจมาก ร้องไห้เลยครับ รีบลุกขึ้น แล้วก็เห็นแกกำลังเดินอย่างสำรวมเข้ามาหาผม ผมถามว่าหลวงพี่ตามมาได้ยังไง ท่านก็บอกว่าเห็นตั้งแต่ออกจากกุฏิมาแล้ว รออยู่นานก็ไม่กลับ ก็เลยออกมาตาม ผมยกมือไหว้หลวงพี่ แล้วบอกว่าผมเจอผี พระเณรในวัดเป็นผีกันหมด หลวงพี่ต้อมบอกว่า เรื่องนั้นรู้แล้ว เณรรีบกลับวัดเถอะ แล้วก็เดินนำหน้าผมไป ผมรีบลุกเดินตามหลวงพี่ต้อมไปเลยครับ ระหว่างทาง ผมพูดขอบคุณหลวงพี่เป็นร้อยๆครั้ง ถ้าคืนผมยังหลงอยู่ในป่าแบบนี้ ทั้งบรรยากาศหลอนระดับสิบ ผมคงช็อกตายแน่ๆ เดินไปได้สักพัก ก็ถึงลำธารที่อยู่ใกล้วัด ผมเห็นหลวงตายืนรออยู่แล้ว ผมก้มหน้าก้มตาหนีความผิด ถึงจะกลัวหลวงตาแค่ไหน แต่ขอบอกเลยว่า วินาทีนี้กลัวผีมากกว่าครับ แต่ก็ผิดคาด หลวงตาท่านแค่บอกว่า รีบกลับวัดไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็จำวัดได้แล้ว ผมยกมือไหว้ท่านด้วยความรู้สึกผิด และพูดขอโทษ ก่อนจะเดินตามหลวงตาไป แต่ก็นึกขึ้นได้ว่า แล้วหลวงพี่ต้อมล่ะ หายไปไหน เช้ามา หลวงตาก็เอายามาให้กินให้ทา ตามเนื้อตามตัวนี่เละเลยครับ ทั้งรอยฟกช้ำ รอยไม้ขีดข่วน ผมบอกหลวงตาว่า เมื่อคืนนี้ ผมเจอผีพวกเณรกับพระลูกวัด ท่านก็ชะงักไปนิดนึง ก่อนจะบอกว่า ที่วัดนี้น่ะ ไม่มีพระกับเณรรูปอื่นนะ นอกจากผมกับท่าน แล้วก็หลวงตาแพ้ว อ้าว แล้วไอ้ที่เห็นทำกิจวัตรอยู่ทุกวัน คืออะไรล่ะครับ แล้วหลวงพี่ต้อมล่ะ ผมทั้งตกใจทั้งงง แต่หลวงตาก็บอกว่า ค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังเถอะ ตอนนี้ไปพักผ่อนก่อน แล้วท่านก็ไปครับ บ่ายๆ ผมถึงได้รู้สึกอาการดีขึ้น ก็เลยจะไปดูหลวงพี่ต้อม เรียกอยู่นาน ก็ไม่เห็นท่านออกมา เพราะปกติ ผมกับหลวงพี่ไม่เคยเข้าไปในกุฏิกันนะครับ เราจะนั่งคุยกันตรงชานไม้ด้านหน้า แต่พอเห็นท่านไม่ออกมา ผมก็เลยถือวิสาสะเข้าไปดูข้างใน เพราะข้างในนั้นเต็มไปด้วยอาหารที่ผมเคยนำมาให้ท่าน บางอย่างก็เน่าจนหนอนขึ้น บางอย่างก็แห้งเกลอะกรัง ทำให้ผมคิดถึงคำพูดของหลวงตาที่บอกเมื่อเช้าว่า วัดนี้นอกจากผมกับท่านแล้ว ไม่มีพระหรือเณรลูกวัดอื่นอีก ผมลนลานวิ่งลงจากกุฏิหลวงพี่ต้อม แต่ก็ได้เจอกับหลวงตาเข้าพอดี หลวงตาท่านบอกให้ผมตามท่านไปที่กุฏิของท่าน ก่อนจะถามผมว่า ไปเจออะไรเข้าล่ะ ผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทั้งเรื่องที่เห็นพระเณรทำกิจวัตรในวัดอยู่ทุกวัน เรื่องหลวงพี่ต้อม แล้วก็เรื่องที่โดนผีหลอกเมื่อคืน หลวงตาท่านถอนหายใจ แล้วบ่นว่า ผมน่ะดื้อซน ห้ามอะไรก็ไม่ฟัง แล้วท่านก็เล่าต่อว่า พระกับเณรทั้งหมดนั่นน่ะ เมื่อก่อนจำวัดอยู่ที่นี่จริงๆ แต่มันเกิดเรื่องขึ้น คือเณรทอง เณรจิน พระธาม ก่อนหน้าจะมาบวช ก็เคยเข้าไปข้องแวะกับสิ่งเสพติด แล้วไปโกงเขาหรืออะไรยังไงนี่แหละ พอถูกตามล่าตัว ก็หนีมาบวชที่วัดนี้ ส่วนพระต้อม บวชอยู่ก่อนแล้ว พอทั้งสามคนมาบวช ก็ไม่ได้ทำตัวให้ดีขึ้น แอบเอายามาเล่นในวัด ยังทำตัวเป็นนายหน้าขายให้เด็กชุมชนข้างล่างอีก พระต้อมได้รู้เห็นเรื่องนี้เข้า ก็เลยถูกฆ่าปิดปาก แต่กรรมก็ตามทัน ทั้งสามรูปถูกเจ้าหนี้เก่าตามมาลอบฆ่าตาย ที่ผมเห็นเมื่อคืน คงจะเป็นดวงจิตของทุกรูปที่ยังไม่ไปไหน ยังวนเวียนอยู่ในวัดแห่งนี้ ผมซึ่งเป็นพระใหม่ไม่รู้เรื่อง เขาก็เลยมาปรากฏตัวให้เห็น โชคยังดีที่ดวงวิญญาณพระต้อมไปช่วยเอาไว้ ไม่อย่างนั้น ป่านนี้ผมก็ไม่รู้จะตกอยู่ในสภาพไหน หลังจากนั้นผมก็ยังต้องอยู่วัดจนครบกำหนด แต่ก็ไม่ได้เห็นดวงวิญญาณของทั้งสี่รูปอีกแล้ว นั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมได้เจอและใช้ชีวิตอยู่กับผีแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่ผมก็ได้รู้ว่า คนทำเลวไม่มีวันหนีพ้นเวรกรรมไปได้จริงๆ เหมือนอย่างที่หลวงตาท่านว่าแหละครับ สงสารก็แต่หลวงพี่ต้อมที่ต้องมาพบจุดจบแบบนั้น ทั้งที่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่หลวงตาท่านก็สอนผมว่า มันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกครับ ทุกคนได้มาเจอกัน ก็เพราะเคยทำกรรมร่วมกันมาทั้งนั้น เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้